ฮือฮาแอนทองประสมประกาศข่าวดีได้ลูกสาวแล้ว เจ้าหญิงของวงการบันเทิงแอนทองประสมห่างหายจากการแสดงไปถึง 5 ปี และเธอได้กลับมาทวงบัลลังก์นางเอกอีกครั้งในละครเรื่องกระลัดรักทางช่อง 3 ที่ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องร่วมช่องอย่างเจมส์จิรายุ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ลาจอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ความน่ารักของพี่กระลัดและน้องไอ ก็ยังคงอบอุ่นเสมอทั้งในและนอกจอ ล่าสุดแอนเจมส์ก็ควงคู่ไปออกกำลังกายฟิตหุ่นด้วยกัน งานนี้ทำเอาแฟนๆฮือฮากันยกใหญ่ เมื่อแคปชั่นแอนระบุว่าหมอขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณได้ลูกสาวแฮชแท็กโตทันมาบีบบอลกับแม่ได้แล้วแคปชั่นทำเอาใจหายใจคว่ำหมดที่แท้แค่แซวกันเฉยๆนี่เอง ขณะที่แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวในไอจีกันสนั่นว่าน่ารักคิดถึงนะคะพี่กระลัดน้องสาวไอพี่กระลัดกับไอน่ารักลูกสาวขาสวยได้แม่เลยค่ะโฟกัสผิดจุดเนียนจูงขาน้องไอสุดๆไปเลยค่ะลูกสาวของแม่คิดถึงน้องไอกับพี่กระลัดนะคะหากเพื่อนชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ